ส่วนปุ๋ยนะคะ ที่เราจะใส่นะคะ ก็ รอบแรกเราใส่ไปแล้วใช่ไหมคะก็คือ ปุ๋ยคอกนี่แหละรองหลุมนะคะรองรอบสองเหมือนเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้ใส่ก้นหลุมนะคะ ใส่โรยโรยรอบๆนะคะโรยรอบๆหลุมของที่เราขยายไว้แล้วนะคะ ส่วนตัวที่สองเอ่อเราใช้นี้ประจำมันเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะจะ เอ่อผสมแล้วก็ฉีดฉีดทางใบการให้อาหารทางใบสำหรับผักและก็พืชนี่นะคะ เราต้องเลือก ที่จะให้ตอนแดดร่มลมตกเดี๋ยวใบเขาจะไหม้ คลิปนี้นะเราก็จะมา เอ่อขยายหลุมเอ่อกะหล่ำปลีนะคะ หลุมเขาแคบๆใช่ไหมคะขยายเพื่อที่จะหนึ่งคือพรวนดินสองคือเอ่อใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะแล้วก็เอ่อจะแล้วก็จะเอ่อ จะลดฮอร์โมนด้วยนะคะ ดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมโดยการขยายหลุมนะคะขยายหลุมนี้นะคะให้ให้กว้างๆมันมันต้องทำนะคะไม่ทำไม่ได้นะถ้าหลุมแคบๆไม่ได้เลยนะคะ เพราะรากเขาก็จะเขาก็จะหากินแบบ ค่อนข้างที่จะขยายวงกว้างออกไปนะคะ เราก็ต้อง นี่นะคะ ก็ทำการ นี่เลยนะ นี่นะ นี่นะก็ขยายวงแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะใส่ปุ๋ยนะคะเดี๋ยวรากเขาก็จะ เขาเติบโตเขาก็จะรากเขาก็จะหากิน รากก็จะหากินไกลขึ้นนะคะได้หากินได้ง่ายๆเนาะเวลาเรา ทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะแต่ว่าเออถ้าเห็นดินมันขึ้นมาบนยอดก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรดน้ำเดี๋ยวมันก็ ดินก็จะหายไปนะคะตอนเราตอนเราขุดหลุมนี่มันก็จะกระเด็นมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เรียบร้อย นู่นเลยนะคะ แต่บางหลุมก็ตายไปนะคะสำหรับ ต้นเบี้ยที่เขาไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะตายไปนู่นนะคะควรก็เอาแปลงนี้มา มาสาธิตให้ดู เพราะว่ามันอยู่ตรงโล่งๆกลางแจ้งนะคะ แต่ถ้าแปลงที่มันอยู่ตรง เอ่อที่มัน ที่มันอยู่ในเอ่อ ในดงของ ของแตงเนาะ ตรงนู้นนะคะ มันจะ ลำบากนิดนึงเพราะมันเป็นทางยาวนะคะควรก็เลยเลือกที่จะมาทำ ควรก็เลยเลือกที่จะมาทำตรงโล่งๆนะมันจะได้ จะได้ถ่ายทำได้ง่ายนะคะ นี่นะคะก็ ส่วนปุ๋ยนะคะ ที่เราจะใส่นะคะ ก็ รอบแรกเราใส่ไปแล้วใช่ไหมคะก็คือ ปุ๋ยคอกนี่แหละรองหลุมนะคะรองหลุมตอนเราปลูกจำได้ไหมถ้าใครดูคลิปแรกๆที่เราปลูกนะ เราก็จะรองหลุมด้วยนี่เลยนะคะ ปุ๋ยขี้วัว เพราะว่าเราเป็นเกษตรอินทรีย์นั่นเองเนาะเกษตรอินทรีย์เขาก็จะประมาณนี้เราก็ใส่ขี้วัวรอบสองเหมือนเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้ใส่ก้นหลุมนะคะ ใส่โรยโรยรอบๆนะคะโรยรอบๆหลุมของที่เราขยายไว้แล้วนะคะ ส่วนตัวที่สองนะความ แต่ว่าอันนี้แต่อันนี้ควรไม่ได้ แต่อันนี้ควรไม่ได้เอ่อโฆษณาให้เขานะ เพราะว่า เอ่อเราใช้นี้ประจำมันเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ น้ำหมักชีวภาพอันนี้ควรเอ่อ เอ่อซื้อมาจากเอ่อเอ่อส่งสั่งออนไลน์มาจากใต้เลยนะคะ อันนี้นะคะ สั่งออนไลน์มาจากใต้เลยเนาะอันนี้คืออันเนี้ยเราเราจริงๆแล้วอ่ะเราซื้อมาเพื่อที่จะบำรุงต้นทุเรียนนะคะ แต่มันก็ใช้ได้สำหรับพืชผักด้วยนะคะสำหรับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ข้าวคืออะไรได้ทุกอย่างยางพาราอะไรก็แล้ว แต่ว่าเรามานะเพื่อทุเรียนนะวิเล็บดำเพราะว่าเออเมื่อกี้ถอนหญ้านะนี่นะคะลืมมาถุงมือมานี่นะคะ อันนี้ทุเรียนนะคะ แต่อย่างอื่นก็มียางต้นยางมีหลายๆอย่างต้นข้าวผักมีหมดเลยนะคะพวกก็จะสั่งเขาประจำเลยเจ้านี้นะคะ ก็เลยจะเอามาฉีดทางใบนะ มันเป็นสารชีวภาพนะคะ คือจะบอกว่าสารก็ไม่ใช่ เพราะว่าค่ะมันจะเป็นน้ำหมักที่แบบว่าผลไม้หลายๆอย่างที่เขาเอารวมๆกันแล้วก็ก็หมักนะคะ เพื่อที่จะเป็นเนี่ย เนี่ยนะคะ น้ำหมักนะคะ เป็นน้ำหมักไม่ใช่สารเคมีนะคะ อันนี้นะคะควรก็จะ ผสมแล้วอันนี้ฉีดทางใบ อันนี้ก็ใส่รอบๆต้นนะคะนี่ควรจะใส่ให้ดูนะ ก็จะ ขี้วัวนะคะขี้วัวแล้วก็นี่เลยเนาะ นี่นะคะ ใส่จะไม่เหมือนรอบแรก รอบแรกเราจะลองหลุมนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้นะคะ ใส่ให้ห่างๆจากต้นนะคะ ห่างจากต้นผักนะคะ หรือถ้าเป็นต้นพืชอื่นก็ห่างนะคะ ต้องห่างจาก จากจากโคนต้นเขานะคะ อย่าชิดเกินไปนะคะ อย่าชิดเกินไป เพราะว่า เวลาเอ่อพืชนี้เวลาเขาดูดเอาปุ๋ยสารอาหารไปเนี่ย เอ่อรากเขาจะดูดระหว่างทรงพุ่มนี้นะคะทรงพุ่มนี้นะคะดังนั้นเราจะใส่ตรงนี้ไม่ได้นะคะตรงนั้นไม่ได้ต้องประมาณนี้นะคะรอบๆนอกนี่นะคะ แบบนี้แหละ ก็ใส่ไปนะคะ ผักมันโตแล้วปุ๋ยก้อนมันก้อนใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรนะคะใส่ได้ แต่ถ้าตอนปลูกใหม่ๆนี่ก้อนใหญ่ๆต้อง ต้องต้องบี้ก่อนนะคะต้องบี้ก่อน นี่นะควรก็จะใส่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะใส่ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกหลุมเลยนะคะเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะ รดน้ำนะคะแต่ว่า เอ่อจะยังไม่ฉีดน้ำหมักนะคะยังไม่ฉีดเพราะว่าอันนี้มันมันค่อนข้างสายแล้วนะคะแล้วแดดมันค่อนข้างจัดนะคะการให้อาหารทางใบสำหรับผักและก็พืชนี้นะคะเราต้องเลือก ที่จะให้ตอนแดดร่มลมตกนะคะจะเป็นแดดๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวใบเขาจะไหม้นะคะ นี่นะคะ ก็จะบอกให้สำหรับคนที่ไม่เคยทำเกษตรเผื่ออยากจะทำนะคะวันก็จะรดน้ำนะคะมันแดดจัดนะคะตรงนี้มันรับแดดเต็มๆเลย น้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่เหลือเราก็เย็นๆแล้วก็จะมาพ่น น้ำหมักชีวภาพนะคะ